ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของ Naymar ประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบครับ MESSI พี่แกตะบึงบอลมาหน้าเขตโทษโจทย์ยืนคุมเพียบมองหาช่องว่างเห็นน้อง Naymar ยืนว่างทางขารอรับอยู่แล้วเลยผ่านบอลให้ก่อนใช้เท้าขวาแปรเข้าไปสบายสบายสไตล์ Naymar ครับต้องบอกว่าลูกนี้ MESSI ใจกว้างดังแม่น้ำเจ้าพระยาไม่หาช่องยิงเองผ่านบอลให้อย่างหรู Naymar บอกหนูขอบคุณมากครับพี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย อันดับเก้าบอลลอยเข้ามา Naymar กระโดดพุ่งขึ้นมงตามน้ำโกบอกไม่ถามกูสักคำเลยจะรับได้ไหมไอ้เยี่ยวเขียวเอ้ยดูภาพช้ากันอีกครั้งครับบอลลอยแล้วล่องบ้องกระบาลพี่แกแล้วเสียบเสาไปแบบโกมองไม่ทันหันไปบอกว่ามงใหม่ได้ป่ะว่าไอสัตว์เมื่อกี้กูอิฟอยู่ อันดับที่แปดครับเพื่อนผ่านบอลได้บอลมาข้างหน้าโล่งแกสับตีนแตกแหวกทางหาช่องยิงไอคนวิ่งตามบอกมึงจะไวไปไหนวะไอหนู Naymar บอกกูจะหามุมยิงไงเล่าแล้วก็ยิงผ่านเข่าเข้าประตูไปครับโอ้โหความไวแกดังเสือชีต้าพาไอคนหลังวิ่งสุดหัวใจแต่แล้วก็ไม่ทันเสร็จความไวและความคมของแกจนได้ อันดับที่เจ็ดมาถึงไม่ต้องเยอะครับเพื่อนชิปบอลเข้ามาข้างในแล้วแกก็ใช้ตีนขวาซัดเปรี้ยงบอลไปไวโกก็ใจลอยโดนสอยไปแบบไม่ตั้งตัวเลยฮะดูภาพช้าครับรับบอลมาแบบไม่ต้องจับยิงฉับไวใครก็รับไม่อยู่ลูกนี้พี่ยกให้ อันดับที่หกก็เพื่อนมองหาน้องมาและโยนบอลข้ามฟากฝากรักมาให้พี่แกและพี่แกก็ใช้พวงมาลัยหักหลบบรรจบไปทางขวาแล้วก็พาบอลไปนอนก้นตะข่ายแบบกินหมูเลยครับดูภาพช้าครับแกใช้ skill โยกหลบง่ายๆจนกองหลังบอกนี่กูมาดริดนะสัตว์มึงเล่นกูซะเป็นพอร์ตสมัตเลย อันดับที่ห้ามาถึงซัวเรสแกขโมยบอลขึ้นมาผ่านบอลมาทางซ้าย Naymar คืนมาทางขวาและก็ซัดแสกหน้าไปดื้อๆเลยครับโอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าคู่แข่งอยู่ชั้นเจ็ดนี่แกอยู่ชั้นแปดเลยเหนือชั้น อันดับที่สี่ครับเจอปารีสลูกนี้เปิดเข้ามาหมงผ้าทั้งคู่บอลหลงมาอยู่ที่อกกระดกตีนยิงบอลวิ่งไปชิงเสาเข้าประตูไปโกบอกขอข้าวมันไก่ปลอบใจกูเถอะโอ้โหลูกนี้พุ่งสุดตัวเหยียดสุดมือมันไม่ถึงครับเพราะมึงยิงดีเกินไปครับพี่ Naymar อันดับที่สามครับ Naymar ควบบอลมาบ่นแม่งเอ้ยขี้เกียจจะวิ่งกูยิงแม่งตรงนี้แหละจากนั้นก็ซัดตุ้มบอลพุ่งสวยงามตามสเต็ปใบไม้ร่วงโกนน้ำตาร่วงตามใบไม้ไปเลยครับ อันดับที่สองมาดูการซัดฟรีคิกแบบเพลงมุมของเพกาวเลยครับได้แต่มองอยู่ข้างเดียวที่มุมนี้ไม่ต้องไปรับเฮียอะไรทั้งนั้นให้เหนื่อยดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะนี้แกเล็งลัติจูดเก้าองศาสามสิบสองลิบดาเหนือแล้วก็ยิงบอลเลี้ยวเข้าประตูโกยืนดูได้แต่มองร้องไม่ออกพุ่งไม่ทันครับ อันดับที่หนึ่งครับบอลลอยมากระโดดพักอกรับมองหามุมยิงแต่บอลหนีแล้วปรียิงบอลวิ่งเข้าไปเช็ดคางโกร้องเช็ดแค่นี่มันคำมันประจำเพจขอบสนามเลยโดนเขาให้กูแล้วลูกนี้และนับเป็นลูกที่ถูกจัดอันดับว่าเยี่ยมสุดสะดุดทุกสายตาของซีซั่นนี้ครับ Naymar และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากช่อง YouTube New Go b a s i l i a ขอบสนาม Top สิบ ของแท้ต้องดูจากหน้าเพจหลายแสนไลค์เท่านั้นหากท่านดูที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ย ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาให้ชมทุกวันเลย
It's the motherfucking remix.